อันนี้ก็ตามบินอะไรคะ
ยาโยอิ
โอเคเป็นร้านที่หนูชอบอีกร้านหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นร้านที่หนูไม่ชอบ
เอา
เพราะว่าร้านที่เนี่ย มันหนูไม่เอาแต่ว่าร้านซุปตากับฮอตพอตน่ะเป็นร้านของชอบหนูนะคะ
ฮอตพอตแอนด์กริล
ไทสันฟู
ทำไมไม่ไปกินล่ะ
ก็ครูไม่ให้ไปมันปิดไง
<laughs> ก็ครูไม่ให้ไป
อืม
จิ้มเลยจิ้มซอสเลยเอาเลยจิ้มในนี้เลยจิ้มในนี้เออ แต่มันหกค่ะขยับมาใกล้ๆสิลูกไม่ได้ขยับจานไปใกล้ๆอืม กินเยอะๆนะคะ
6อาหารของลูกค้าอยู่ถาดที่ 1รอสักครู่นะคะ พนักงานกำลังมาเสิร์ฟอาหารให้ค่ะ ระวังกระทะร้อนด้วยนะคะอาริกาโตโกไซมัสตะขอบคุณค่ะ
จะกินเหรอ
เดี๋ยวแม่ป้อน
อันนี้คีบมัน
ใจ
อันนี้ไม่เอาพริก
มันไม่ใช่พริกเป็นถั่ว
ไม่อันนี้พริก
ถั่วญี่ปุ่น ถั่วญี่ปุ่นค่ะ
อันนั้นของหนู อันเดียว
นี่ โอ้ มีออนเซ็นด้วยอันนี้คือ
แบบ
โอ้ย
หนูช อบกินไข่ออนเซ็น
ของน้องแก้วตาค่ะปลาซาบะยา เปิดน้ำซุปให้น้องแก้วตาหน่อย โอ้ มีสลัดด้วย
หนูชอบแครอท
ชอบแครอท
กับปลาซาบะแล้วก็น้ำ
1 8อาหารของลูกค้าอยู่แถวที่
ของแม่เปิ้ลลูก
1รอสักครู่นะคะ ระวังกระทะร้อนด้วยนะคะอาริกาโตโกไซมัสตาขอบคุณค่ะ
โอ้ปลาทู ซาบะตัวใหญ่มาก
ใช่ตัวใหญ่มาก
แก้วตากินหมดนี่แบบอื้อหือ
แก้วตากินไหมพวกนี้ไม่กินใช่ไหม
ตากินแครอทกับอะไรนะคะ
กินแครอท
บอกเลย
กินแครอทกับออนเซ็น
มีทิชชู่เปียกมาให้ลูก แครอทกับออนเซ็น
เห็นเต็มปากทีไรพ่อคิดถึงแต่น้องมีนนะลูก
หรือน้องมิน
เห็นแก้วตา ถือไว้ถือไว้
แค่ตาก่อนลูก
ถือไว้ไว้เช็ดนะ
ถ้ารู้ไหนว่าไม่เจออะไร อยู่
อืม
มันไม่มีซอสเหรอพ่อ มีซอสไหม
ไม่กินเลย
ออนเซ็นมันจะเป็นเย็นๆนะลูก
ใช่ อร่อย ใช่อร่อยจริง
แต่มันไข่มันไม่ค่อยสุกไม่ค่อยอยากให้กินเท่าไหร่นะ
อืม
กินเลย
อย่าไม่ โอ้ยมันไม่สุกนะลูก
แต่ว่าหนูชอบไข่ออนเซ็น
โอเคโอเคได้ได้ได้
อืมกินกินกิน
หนึ่งคำไปแล้ว ดูสิจะกินไปกี่คำวันนี้ ข้าวปลาชาบะ
20 คำ
20คำนะ คำที่สองอือหือ อืม สุด อยากมากิน แล้วทาปากรอเลย
เขาเอาอันนี้มาเสิร์ฟไงเขามาว่างปุ๊บ เขามาว่างปุ๊บ ข่อยโอ้โหน่ากินจัง เสียงในหัวข่อยหูว่ามันเสียงในหัววางเด็ก
เอาทิชชู่แห้งมาให้หน่อย เอาทิชชู่แห้งค่ะเอาไว้เช็ดปากหน่อยลูก เช็ดพื้นค่ะ
อาหารสำหรับนางฟ้าน้อยว่าซั่น <laughs> เสียง โอ้อาหารนางฟ้ามันเป็นตากิน
อยากกิน อยากกินนี่
อะไรนะลูก
อยากกินนี่
สลัดผักเหรอคะ หนูจะกินสลัดผักเหรออุ้ยเก่งจัง
ชอบกินผักแต่ว่าไม่เอา
ชอบกิน มันจะอร่อยนะสลัดผักลองชิมสิมันเป็นหวานหวาน กินเห็ดไหม
ไม่เอาถั่ว
ไม่เอาถั่ว อืมกินสลัดผักโชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆเนี่ย อืม เป็นไง เป็นยังไง
อร่อย
แล้วมะเขือเทศไหมลูก
เออ
ขอทิชชู่มา อันนี้มันจะเปรี้ยว หนูกินอย่างอื่นกินมะเขือเทศแครอท
ปล่อยเขากินแน่
เอะ
เขารู้
ขม
มันไม่ได้ขมมันเปรี้ยว
ขมสิ
อืม
ไม่ใส่ออนเซ็นเหรอ
ใส่ออนเซ็นอยู่ค่ะ ใส่ไข่ด้วย ใส่จะให้ใส่หรือไม่ให้ใส่
ให้อร่อย
ใส่อยู่แม่ใส่ แม่ตักมาไว้เลยไง แม่ตักมาไว้เลย อืม โอ้โห สี่คำแล้วเนี่ย แกจะบอกว่าแกจะกิน20คำ
เต็มปาก
แครอทเต็มปากเลยลูก เหมือนน้องมินเลยอะ
อืมใช่ไง
พี่กับน้องก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ ทิชชู่เช็ดมือ
หนูว่าอันนี้เอาไว้เช็ดปาก
เออเช็ดปากแม่พูดผิด
บาย ของพ่อทำไมดูน่ากินกว่าเราอ่ะ
อ๋อ เหรอแม่ว่าไม่สู้ของหนูหรอกมั้ง ของกระตามัน อร่อยมีโปรตีนเยอะจากเนื้อปลา ของพ่อมีแต่เส้นกับหมู
หนูชอบแครอทกับบรอกโคลี
ตอน ตอนเป็นเด็กก็ตาก็ชอบมากินร้านเนี้ย ตอนเป็น
ไม่ หนูชอบกินกุ้งแม่น้ำมากกว่าตอนเด็ก
หนูกินร้านไหนร้านนี้แหละร้านบ่อยมากเลยเพราะว่า
ตอนเป็นเด็กแม่พามาป้อนอันเนี้ยบ่อย
พ่อป้อนไอ้นี่แหละ
เนี่ยแหละอืม กินแบบเยอะมาก
ตั้งแต่หนูกี่ขวบ
ประมาณขวบครึ่ง
1 ขวบครึ่ง
ก่อนกับ ใช่ขวบครึ่ง
1 ขวบครึ่ง2 ขวบครึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
1 กับ 2
อืม
กินจนไงอ่ะ
โอ้ยเสียงสด แครอทอ้วยแครอทน้องแก้วตา
ระวังกระทะร้อนด้วยนะคะ คุณโดเซรับประทานให้อร่อยนะคะ
ยายบอกว่าแก้วตาชอบกินปลาซาบะยายก็ซื้อแต่ปลาซาบะมาทอดให้
อืม
ตอนนั้นยังจำได้เลย
อยากให้พ่อกินก้างไหม
แล้วก็กินก้างอีก
ก้างอยู่นี่ ถ้าอยู่ท้องปลากินเลย
อืม ก้างจริง กินไม่ได้เลย
กินปากมันนะ ปากกินได้แล้วตามันก็กินได้
อืม เพิ่งได้หกคำ สุรินดาเพิ่งกินได้หกคำ
นับด้วยนะว่าหนูกินกี่คำ
เจ็ดคำ
ไม่โอเคเหรอ
อืม เจ็ดคำแล้วโอ้โหพ่อเจ็ดคำแล้วนะ แก้วตา
พ่อเพิ่งได้2 คำ
แก้วตาสู้ๆได้เจ็ดคำละ
สู้
อืม
เอาออกเลยนี่นะ จ้างเอาออกมาพี่โลด
พ่อต้องกิน 48 คำแต่หนูต้องกิน20คำ
บ่
เอาทำไมพ่อกินเยอะกว่าแก้วตาล่ะ
อยากให้ตัวเองหมดก่อน
เดี๋ยวบ่สดน้ำข่อยนะบ่ เอาเอา เอา บ่ติ
รู้เลย แล้วไงอืม
ยังเพิ่งไม่ได้20คำเลยยังอิ่มก่อนแล้ว
อืม ไปก่อน ดูดน้ำก่อนพ่อน้ำให้ดูด
แป๊บนึง
อืม
ปวดเยี่ยว
ดูดน้ำก่อน
อืมเดี๋ยวค่อยกินต่อ
เอาเอาเอา <laughs>